วันนี้เราแต่งตัวเป็นไงบ้างนะ แบบนี้ดูดีหรือเปล่า หน้าโทรมไปไหมนะ เฮ้ย สิวขึ้นด้วย จะมีใครสังเกตเห็นไหมเนี่ย แล้วคนอื่นจะคิดยังไงกับเรากันล่ะเนี่ย คุณอาจเคยมีความคิดเหล่านี้เกิดขึ้น รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกจ้องมองและจับผิดอยู่ตลอดเวลา หรือมัวแต่คิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณ จนหลาย ๆ ครั้งก็ทำให้รู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะคุณไม่ใช่เพียงคนเดียวที่รู้สึกเช่นนั้น เราจะอธิบายสิ่งนี้ให้คุณฟังเองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอันติกา กมโล นิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขาจิตวิทยามหาวิทยาลัยนเรศวรชั้นปีที่ 2 ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง Imaginary Audience ค่ะ Imaginary Audience หรือผู้ชมในจินตนาการ เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เราเชื่อว่ามีผู้คนกำลังจ้องมอง คอยวิพากษ์วิจารณ์และตัดสินการกระทำของเราอยู่ เมื่อเริ่มคิดถึงคนอื่นเลยเกิดความคิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงเกี่ยวกับตัวเรา กำลังติเตียนหรือจับผิดเราอยู่หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีของเดวิด อัลไคน์ นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน เขากล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายของวัยรุ่นสามารถสร้างความหมกมุ่นให้กับตัวเองได้มากขึ้น ทำให้พวกเขาเชื่อว่าทุกๆคนรับรู้โลกเหมือนกับที่ตนเองรับรู้ นั่นหมายความว่าถ้าเราเกิดความกังวลเรื่องรูปลักษณ์และพฤติกรรมของตัวเองขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็จะเกิดความเชื่อว่าคนอื่นๆก็จะกังวลเรื่องเหล่านั้นของตัวเราด้วยเช่นกัน Imaginary Audience เป็นหนึ่งในพัฒนาการของวัยรุ่นที่เรียกว่า Adolescent Egocentrism หรือการยึดตนเองเป็นศูนย์กลางในวัยรุ่น คือพวกเขาไม่สามารถมองเห็นความแตกต่างระหว่างตนเองกับสิ่งแวดล้อมได้ คิดว่าผู้อื่นคิดและกระทำเหมือนตนเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความผิดปกติแต่อย่างใด จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยหากคุณกำลังเผชิญกับความรู้สึกเหล่านั้นอยู่ ในปัจจุบันมีผู้ที่ได้รับผลกระทบและกำลังเจ็บปวดจาก Imaginary Audience อยู่มากเลยค่ะ 1. ทำให้มีความคิดในแง่ลบ เกิดความไม่มั่นใจ ไม่สบายใจ หรือรู้สึกไม่ปลอดภัย 2. เกิดความกังวล ซึ่งถ้ามีมากเกินไปก็อาจพัฒนาไปเป็นโรควิตกกังวลได้ 3. กลัวการเข้าสังคม จำกัดเสรีภาพในการแสดงออก และไม่กล้าออกนอกกรอบ หลังจากทราบผลกระทบแล้ว เราก็มาหาวิธีรับมือกันค่ะ วิธีที่ 1 พึงระลึกไว้เสมอว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ ทั้งหมดเป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้นในหัวเรา วิธีที่ 2 ยอมรับว่าการถูกตัดสินเป็นเรื่องปกติ ต่างคนต่างความคิด ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ วิธีที่ 3 ย้ำเตือนตัวเองว่าไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นหรอก ทุกคนต่างก็สนใจเพียงแค่ตัวเอง เพราะในท้ายที่สุดแล้วต่างคนต่างก็ต้องใช้ชีวิตค่ะ ทุกคนต่างก็มี Imaginary Audience เป็นของตัวเอง จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล และเนื่องจากปรากฏการณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการในวัยรุ่น เมื่อคุณใช้ชีวิตและเติบโตขึ้น คุณจะมีการพัฒนากระบวนการคิดที่ดีขึ้น และผู้ชมเหล่านั้นก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงจนหายไปเองในที่สุดค่ะ เราเข้าใจว่าการห้ามความคิดตัวเองและไม่เก็บเรื่องราวมาคิดมาก หรือแม้แต่การเลิกสนใจสายตาของคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ยากขนาดไหน แต่เราเชื่อว่าคุณจะต้องได้เจอกับวันที่จะได้ลงจากเวทีที่มีผู้ชมมากมายนี้ได้ อย่างแน่นอนค่ะ